ครับสวัสดีครับเราให้ดูพลอย บางกะจะนะครับไซนะครับ ที่ เป็นก้อนนะครับ ไซก็มี 2-3 กะรัต ไซกะรัตไซ 2-3 กะรัต ไซ 4-5 กะรัตก็ปนๆนะ พลอยดิบจะเป็นอย่างนี้ครับ พลอยดิบปนบ่อนี้มีหลายบ่อทั้งโกเมน ทั้งเพทายนะครับ มีอยู่ในบ่อนี้ครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ อย่างนี้ครับไปทำได้ทุกเม็ดเลยครับตอนนี้พลอยนะครับขายได้ทุกเม็ด ทำหลังเบี้ยทำอะไร แบนๆนี้ ทำหลังเบี้ยมันๆวาว สะท้อนแสงเป็นจำติดหลังเต่าขายเขาบอก เป็นทำหลังเบี้ยติดหลังเต่าขายก็สวยครับสีออก อะไรอ่ะ ออกเทาๆคล้ายๆแดงออกเหลืองๆคล้ายๆหลังเต่าครับกระดองเต่าครับ ธุรกิจที่จะทำตอนนี้พลอย ไม่ว่าจะเป็นพลอยแบนพลอย ทุกชนิดมีราคาหมดครับ อันนี้ใครสนใจก็โทรสั่งได้นะครับ นี่ออกไปทางบุตรออกทางสตาร์ออกทางมรกตนะครับ มีอยู่หลายสีใน กองเดียวกันครับบ่อเดียวกันอันนี้พลอยยังไม่ได้เผาครับพลอยยังไม่ได้เผา จะสีอย่างนี้ครับเราไม่ได้ใส่น้ำเลย ใส่น้ำให้ดูนะครับ ใส่น้ำก็จะ ดูสดชื่นขึ้นมานะครับ ครับ พลอย ทำได้ทุกเม็ดครับพลอยนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 หรือเบอร์บ้านก็ 039-389-281 นะครับ 389 039-389-281 นะครับร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ ให้ดูพลอย ภาพรวมจะเป็นอย่างนี้ครับใช้ได้ทุกเม็ด ยังไม่ได้เผาครับเผาก็ใสถ้าทำตอนนี้ก็กลิ้งหลังเบี้ยเลยได้ทุกเม็ดมันจะออกใสบ้าง ออกมา อย่างนี้ครับเป็นพลอย อย่างนี้ครับ พลอยเดือย พลอยสีใสสีออกมรกต ต้องไปคีบทำนะครับ เพชรใหญ่ๆก็โลเป็นแสนนะครับ นี่โลเป็นหลักพัน เป็น ระดับพันเป็นอย่างนี้ครับ ระดับหมื่นระดับแสนก็อีกเกรดนึงครับ ตอนนี้สะสมไม่ขายได้ทุกเม็ดครับ กิ้งกับเม็ดละเป็นร้อยแล้วครับเพราะว่าพลอยแท้ กว่าจะขุดขึ้นมาได้นะครับ ใช้เวลาใช้เครื่องมือขุด ลงทุนมหาศาลตอนนี้ครับขุดไม่ค่อยเจอแล้วครับ